พบกับผมมีน BT Channel นะครับ วันนี้เราก็ว่างครับผมวันว่างๆของเรานะครับผม วันนี้เราจะไปล่องคลองนะครับผมคลองละงูหรือว่าคลองปากบารานะฮะ นี่เลยครับผม คลองอยู่ฝั่งด้านนู้นครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปหยุดในเรือเลยครับเรือคายักของเรานะครับผม นี่ก็จะเป็นทีมงานของเรานะครับผม วันนี้
ครับ
อ่านะครับผม
มือด้วนจะแล้วครับน้องก่อน
หมุนโดนเสร็จแล้วไปโดนอะไรมาครับผม
โดนประทัดครับเลย มือด้วนแล้ว
น้องน้องอย่าเลียนแบบนะพี่โดนแล้วเนี่ยนี่คือนี่คือตัวอย่างนะครับผม โอเคครับก่อนที่เราจะไปลงเรืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือว่ากดสั่นกระดิ่งนะครับเจอกันในเรือเลยครับผม พร้อมแล้วครับผม พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว ไอ้ฟาริกไอ้ยากบครับผม พร้อมแล้วครับเหมือนหล่อเลยปัง เจอกันครับผมครับผม <laughs> มีสามคนสี่คนห้าคนครับผมพาแค่นี้ครับวันนี้
บุกขึ้นอวนดำนะครับ
ขึ้นวันดำใช่ไหม โอ้ย bye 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 สลังสลัง bye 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 ไป
เขาครับเรืออวนดำมาพอดี
ได้ได้วันดำมาพอดี เราไปเรื่อยๆดีกว่า เลาะและเลาะและไปเรื่อยๆ นี่เราก็พายมา ก็ไกลอยู่ครับผม อันนี้จะเป็นท่าเรือปากบารานะฮะท่าเรือใหญ่ เราจะเป็น เพื่อนๆของพวกพวกเรานะฮะ นี่ก็จะเป็นกระชัง ของชาวบ้านทั้งหมดเลย
มีฝูงนกครับ
มีฝูงนกด้วยครับ นกนางแอ่นใช่ไหมไม่ใช่นกนางแอ่นเลยนกอะไรไม่รู้ <laughs> ใครรู้คอมเมนต์ด้านล่างเลย เรียกว่านกกระยาง
ไม่ใช่ไหม
<laughs>
โอ
โอ้้สวยครับสวย มีหลายตัวเลย ให้เดากี่ตัวได้ <laughs>
ไปได้
เหนื่อยครับผม เหนื่อยครับผม <laughs> นี่ครับ
มาเบิ้ลไปรับ
ให้ใครไปรับก็ได้ครับผม
เป็นนี่ก็ไม่ได้เลย
นะครับ ต้องแวะครับผม <laughs> เหนื่อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นแพปลานะฮะ อืมอืมอืม โอเคโอเค มาแล้ว
อืมอะไร
ขนมแป๊บขนมขนม
ตั้งนั้น มันก็เรา
ขนมแป๊บ
เนื้อล้านละ
มาอันเลยหนุ่ม
<laughs>
ไปหยอกกินอยู่คนเดียวยูทูบ
อืมนั่นไง ตรงเดียว อ่ะเดี๋ยวกินขนมแป๊บนึง <laughs> เพื่อดีต่อ มันตามไปเลย
ถ้าลุยหมา
ให้ปลาให้ปลา ไปกันต่อครับ
ไอ้กบอยู่สงกรานต์นะครับ
ไป
ไอ้กบไป
ไปเลยครับ
ตอนแรกไอ้กบอยู่สงกรานต์
ไปเรื่อยไปเรื่อย ผมไม่เรื่องปวดหลังแล้ว
นี่ครับมือพายของเรา
ปวดหลังนี่ไม่ไม่ใช่ว่าทำอะไรนะครับผมก็คือ
ดูปั๊บดูปั๊บ
ชื่ออะไรครับ
ปวดหลังนี่ไม่ใช่ว่าทำอะไรนะครับเพราะว่าผมทำงานหนักครับ
อ๋อปวดหลัง ไม่ไม่ใช่ปวดครับภาษาใต้ก็เรียกว่าเข็ด
งานจุดจุดจุดครับผม เออ เขาเรียกว่าหยาบ
นะครับลำโน
เขาเรียกว่าหยาบ
บังกูบนะครับ
เขาเรียกว่าหยาบ
ที่เข็ดหลังนี่เมื่อคืนทำอะไรมาครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
อ๋อ
ไปเรื่อยๆกดกดยึดเลยครับ
ไปเรื่อยๆครับ
กดในปุ่มสีแดง ไม่ได้กดกด
หนูไป
ทำไมมืดจังเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอดแว่นแป๊บนึงทำไมมืดจัง เอาใส่ นี่ครับ
เราเข้ามาในป่าทึบ
นี่ก็คือทีมทีมงานของเราครับผม
ลงกว้าง
ผู้รอด <laughs> ผู้รอด ถ้ามาหลายลำก็คือสนุกครับผมจริงๆนะ
เราอยู่ในป่า
ใช่ โอ้ยแกจะชน
เกือบไปแล้วครับ
เกือบไปนะครับ
น้องโอบเกือบไปแล้วนะครับ
อืมเสียดายมากช็อตนี้ผมลืมลืมอัดอัดอัดไว้ ลืมอัดไว้
ลืมอัด เอาไป
<laughs> ลืมอัดคลิป
ลืมอัด
<laughs>
เสียดายผมลืมอัด ตอนนี้เราเข้าสู่ดินแดนบังตองแล้วนะครับ
บางตองคองเดน
ตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าโกงกางนะครับใบเล็กใบใหญ่ ครับ นี่เลย วันนี้อากาศดีครับไม่ร้อนจนเกินไป
กระเทียมมีต้นไม้
สนับสนุนโดยครับผมเรือจากอีโก้ทัวริส นำทีมโดยบางกกของเรานั่นเอง
สนับสนุนโดยครับ
ครับผม
เรือไม่ขอเขา
เป็นผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเองนะครับผม
บังสุมาศ
สามารถให้ย้อนหลังได้นะครับผมแต่เป็นเงินหรือว่าค่าขนมของพวกเรา ตบมือดิ เราเลย
เออ
<laughs> สามารถติดต่อโฆษณาย้อนหลังได้นะครับผม ติดต่อแบบ ติดต่อเรือคายักมาได้นะครับให้ผมลองพายได้นะแถวปากบารา
กูกบดิ ทางนี้ไป
โอเคครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมก็หยุดตอนนี้เราก็จอดอยู่ในดงครับผมดง
ไม่มาเลย
หรือว่าอเมซอนไทยแลนด์ครับ
วันนี้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยกินวัน
ตอนนี้เราอยู่ในอเมซอนครับผม
เรากินก่อน
เราอยู่ในดงที่แบกิวมาบุก
แบกิวนะวันนี้
ใช่
ชื่อครับผมแบเกล
มันเป็นแบกิวกับแบหิวกันตอนนี้
อืม
เบ
แบกิว
อ่า
เบกินอย่างเดียวครับเบ
แบไม่กินแต่แบแบอยาก
รถไฟมันจะดูดูได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยว
ตกไปเลย
มีอะไรพิเศษเดี๋ยวเปิดกล้องอีกทีนะครับผม ตอนนี้เหนื่อยครับผมดูเหงื่อครับ หน้ามันด้วย กดไลค์ด้วยครับผม
ไม่ยุ่งอันเบอ
กังคกกังคกดัง
เบิดอันเลยเบอเฮ้ยมาดิ
นี่เราจะไปเรื่อยๆครับนี่จะเป็นร่องน้ำนะ
ราชาดังเลยเดี๋ยว
โอ้ยร่องน้ำ
ราชานั่นเอ็มนัดหน่อย
จะไปร่องน้ำครับ
เอ็มก๋วยเตี๋ยวต้มยำราชา
ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมดูกับความอุดมสมบูรณ์นะ แต่ด้านใน
เปลี่ยนเนาะเอาอยู่ต่างเดิมนะเวียนที่มีก็มาเวียนอยู่เลย
ก็มียังมีต้นไม้แบบ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันด้านในเขาจะแหว่ง <laughs> นะครับ
ดีช่วยมึงจำได้ไหมโอ้ยไหน
ไปเลยกลับกลับเลี้ยวกลับ
ยูทูบเบอร์กลัวแล้ว
เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
เดี๋ยวไปทางนี้ ไปทางนี้
ดันไหม
ไปเลย
น่าจะทำพานนะเดินมาได้
ดัน
น่าจะทำพานนะด้านในเนี่ย
พาเค้กมาได้
เดินเหมือนที่บางปะกงที่อะไรนะที่นกเยอะๆนะครับ คอนเทนต์นี้อาจจะแบบเงียบๆหน่อยนะฮะ <laughs> เพราะว่าเหนื่อยครับ
อ๋อเบิดอันแล้วเบิดบังกบ
ไปเรือมาไกล ไปเรือมาไกล
อันก็ไม่ตันกันเราจะไป
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาที่นู้นตรงนู้นไปได้เลย
นี่คือทีมงานเราครับด้านหลังไกลอยู่ ไกลใหญ่ไกลใหญ่
ได้เลยได้เลย
ไปไปเรื่อยๆนี่น้ำน้ำกำลังลดแล้วตอนนี้เราจะทันออกได้ไหมนะครับ
ฮะ
โอเคครับกดไลค์ด้วยครับเดี๋ยวมีอะไรแบบพิเศษเดี๋ยวจะเปิดกล้องอีก
น้องไปได้เลย เนี่ยครับเราออกจากป่าอเมซอนปากบาราแล้วนะครับ
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเรื่อย อัดการบอก
ย่า
เดี๋ยวถ้าช่องบันทับนะครับเดี๋ยวผมจะไม่รู้นะจะทำอะไรดี
โน่ครับด้านหลังของเรา เออ
ด้านนอก
โอ้ย <laughs> เขต
เข้าไปเลย เข้าไปดิ
ไม่เขาไปลึกเลยแล้วเนาะ
นี่ยานาวาครึ่งนะครับผม ตอนนี้ครึ่งแล้วหลังจากที่เราจะเข้าเข้าในป่า
นี่ครับขอนไม้เนี่ยหน้าหน้าเอาให้บังป่องนะครับนี่
อ่านะครับ <laughs>
เอาไปทำป่องโก้พี่
นะครับ
นู่นนอนแล้ว
หลังจากที่เราพายเข้าป่าครับผมตอนนี้เราออกมาที่คลองใหญ่ครับ
ไปทางนี้ ไปเลย
ฝั่งด้านหลังจะเป็นแพปลานะฮะ
มันคือจริงเว้ย
ไปเลย
แพปลา
นู่นดูบังอบครับ
ฝั่งนี้ที่ไหนครับผมไม่ทราบเหมือนกันที่ไหน
เดี๋ยวเพื่อนจะไปสำรวจกันเองครับ เดี๋ยวลองเข้าไปเลี้ยวหลบ
<laughs> ผมไม่ทราบเหมือนกันครับว่าคนนั้นเขาทำอะไรอยู่นะครับ
ไปไหมครับ ไปไหมครับเข้าเลี้ยวๆหลบ
<laughs> สบายเกิน
เดี๋ยวมันแค่หลัง โอ้ย
สบายเกิน <laughs> นี่ครับไฟแบบ ไม่สนใครครับผมไม่สนโลก
ไปครับเราเข้าเลี้ยวๆหลบครับ
อ่ะอย่าไว้ลาวเลยน้องชิน
เป็นไงบ้างครับความรู้สึกความรู้สึกเป็นไงบ้างครับผม
อย่าไว้ลาว สนุกดีครับไม่ต้องไป
ด้านหลังด้านหลังเหนื่อยไหม
กินไปยาเลยครับ
<laughs> คิดว่ายาโอ้ยเข็ดใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับนักบอล
เมื่อยเมื่อยเมื่อยครับเข็ด
นักบอลสตูลครับเราไม่เหนื่อย
ได้โอเคครับผมครับผมก็นักวิ่งครับวิ่งแบบไม่ใช่ครับวิ่งไม่ใช่วิ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะกลางนะครับผม แวะพักครับผม นู่นเลยครับ เป็นคลองนะครับคลองปากบาราครับผมเชื่อมกับ คลอง ตำบลกำแพง บ่อเจ็ดลูกก็ปากบาราครับสามคลองครับเชื่อมต่อเข้ากันนะครับผม
ไม่รู้
นี่เลยครับทีมมันของเราก็พายเรือครับชิวๆนะฮะวันนี้ก็สบายๆครับผมพายเรือพายเรือ นะครับ นี่ก็ทีมงานครับผม นี่ก็คือทีมงาน Photoshop ของเรา เห็นไหมอ๋อเนี่ย โอเค ฝั่งด้านหลังจะเป็นลุ่มฐาน ลุ่มฐาน นะครับ นี่เลยนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นแพปลาครับผม โอเคนะ เดี๋ยวมีอะไรพิเศษจะเปิดกล้องอีกทีหนึ่งนะครับผม
หนึ่งลอยว่ายน้ำหมา
นี่ก็คือครับผมกบครับบางกบบางกบหรือว่าพี่กบ ดูครับสบายเกินครับผมชิลมากครับผม
ครับ
ภาพนี้หาดูได้ยากครับผม
ผมอยู่ดีเลยครับมาเกเลย
เข้ามาเข้ามา
ครับมาเกเลย
อร่อยมีว่าตัวนี้
เฮ้ยอย่าลองเพลงเขาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
พี่นกก่อน รับทานีปี
นี่คือน้องจินของพวกเราครับผม เป็นไงน้องจินเหนื่อยไหม
ปนเลยปนเลยปนเลย
เข็ดเข็ดเออ
ปนเลยมึงยิงโยแกมึงยิงโยใหญ่ยัน
สบายเกินครับ โอ้ยนี่คืออะไรเนี่ยนอนอยู่ สบายเกิน ส่งส่งในกลุ่มไลน์ดิไปส่งในกลุ่มไลน์ใช่ไหม
ลอยมาแต่ไหน บูด้า
แม่มาแต่ปาปาด
อืม มาเพื่อ
อร่อย
เอ็ดแหวมันเหรอ
ผมซูมครับผมซูม
เมียตุมเมียตุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลอยลอยลอยอยู่นั่นแหละ
อร่อย
โอเคจบกันที่นี้ดีกว่าแล้วครับผมไปคลิปแบบอื่นดีกว่านะเขาเล่นอะไรอ่ะ เขาเล่นอะไรเดี๋ยวซูมซูมซูม เขาเล่นอะไร คนนี้ทำอะไรเนี่ย
ติดตัวเดียว
คนนี้ทำอะไรเนี่ย
อะไรแล้ว
ไป เดี๋ยวเรา ออกจากที่นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปไหนเราเจอกันครับผม
ตัวได้ไป
ไม่รู้จะไปที่ไหนหรือว่าจะกลับหรือว่าจะไปต่อครับผม ไปต่อหรือกลับครับ
ไปต่อหรือโปเกมเนี่ย
ขี้คร้านเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็สี่โมงครับผม
เอ่อก็พวกเรากลับก่อนนะครับ
สี่โมงกว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคลิปนี้เราก็ไปล่องคลองนะครับผม เป็นคลองปากบารา คลองบาเจ็ดลูก แล้วก็คลองละงูครับสามสายที่แม่น้ำมาไหลร่วมกันนะรวมกันนะครับ คลิปนี้ก็สนุกครับผม ครับเพื่อนๆทีมงานและก็น้องๆสตาฟไกด์ทุกคนนะ คลิปนี้ก็ จบเป็นเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปคลิปหน้าจะไปไหนครับผม
ไม่รู้ครับหอบครับ
หอบครับตอนนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ดูครับคนลากเรือคนลากเรือของเราครับผมกดไลค์ให้เขาด้วยครับ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม